มาดูถึงเรื่องของอนาคตกันไหมพี่
อืม
ผมชอบ solution นี้นะ เป็น solution แห่งอนาคต ถึงแม้ว่ามันจะยังอยู่ใน beta test อยู่
อืม
แต่ social scoring เนี่ย ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
อืม คือ ต้องบอกก่อนว่าไอเดียเนี้ยมันก็มีการเรียกว่าหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันแล้วก็มีการเสียดสีกันตั้งแต่
ครับ
ก่อนที่จะมีการเรียกว่าเข้าไปใช้ใน จีนที่เป็น beta อยู่ในปัจจุบันแล้ว ก็อย่างเช่นไอ ซีรีส์ Black Mirror
ครับ
ที่พี่พูดถึงอะเนาะหลายๆคนน่าจะเคยดู คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือใน Black Mirror เนี่ยมันทำมาแบบค่อนข้างเสียดสีสังคมมากๆเลยนะ
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าระบบเนี้ยไม่ได้ทำมาแบบ อย่างเป็นธรรมอ่ะไม่ได้ทำมาอย่างแบบไต่ตองไว้ถี่ถ้วนแล้วว่ามันจะมีช่องโหว่อะไรยังไงบ้างมันทำให้คนมันเฟกเข้าหากันเลยนึกออกปะ
อืม
คือ ที่พี่เข้าใจอ่ะ ในซีรีส์พี่จำไม่ได้ว่าเราเคยดูไหมแต่ในซีรีส์ Black Mirror เนี่ยมันไม่ใช่เป็นระบบแต่มันเป็นตัวคน คือพี่อ่ะจะมีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งทุกๆคนจะมีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งแล้วจะสามารถเพิ่มคะแนนหรือลดคะแนนให้คนอื่นก็ได้
อาครับ อืม อืม
อย่างเช่นวันนี้พี่เดินมาเจ้อหน้าไนท์พี่หวัดดีไนท์ไนท์ไม่หวัดดีพี่
โอ
พี่ไม่พอใจพี่กดลดคะแนน
อือฮึ
คะแนนไนท์ลด
เฮ้ยผมไม่พอใจบ้างผมต่อยพี่
ต่อยพี่พี่กดลดคะแนนอีกคะแนนไนท์ลดแต่คะแนนพี่ยังไม่ลดใช่
อุ๊ย 2 รอบ2 รอบเลย <laughs>
ถ้าสมมุติว่านายไม่พอใจแล้วนายอยากให้คะแนนพี่ลดนายต้องกดลดคะแนนพี่ นึกออกปะ
อ้อไม่มี limit เหรอพี่อย่างเงี้ย
อ่า ไม่มี limit มันก็คงจะมีแบบระบบที่แบบว่าอัลกอริทึมที่มาครอบอีกทีว่าแบบเฮ้ยถ้ากดสแปมมากเกินไปอย่างเงี้ยไม่ได้อาจจะมีประมาณนั้น
เชี่ย อืม
อ่าแต่ว่าคือที่พี่เข้าใจมันจะ combo กับไอ้นี่มันเหมือนว่าตาทุกคนน่ะจะมีกล้องอยู่
อืม
ติดอยู่ในตา แล้วเวลาเราไปไหนเรามองอะไรอ่ะเหมือนว่า ศูนย์กลางอ่ะระบบศูนย์กลางของรัฐอาจจะเห็นเพราะฉะนั้นอ่ะรัฐอันนี้สมมุติว่ารัฐอาจจะใช้
อืม
ตาที่เราเห็นกับปุ่มที่เรากดเป็นตัวดูว่าเฮ้ยมัน make sense ไหมอย่างเช่นพี่เดินมาพี่สวัสดีเอ้ยสวัสดีไนท์ไนท์ไม่สวัสดีกลับพี่เห็นนี่ว่าไนท์ไม่สวัสดีกลับพี่ก็กดลดคะแนนระบบเห็นว่าเออ
อืม ครับ อืม
make sense ระบบลดคะแนนให้ไนท์
โอ
อ่า
้
ใช่ตอนนี้เป็นนางเอกจูราสสิกมาแสดง
อา
แล้วคือมันทำให้ทุกคนน่ะมันต้องเรียกว่าใส่หน้ากากเข้าหากันไง นึกออกปะเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำดีมากกว่าเดิม
อืม
คือจากที่ปกติ
ข้อดีก็คืออยากจะทำดีข้อเสียก็คือมันไม่ใช่จิตใจเขาจริงๆที่อยากจะทำดีแต่เป็นเพราะมันมี standard ที่มา
ใช่ ใช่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 
back หลังอยู่
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะสมมุติว่าพี่เดินไปพี่สวัสดีไนท์ไนท์สวัสดีพี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีใครโดนลดคะแนนแต่ว่าก็ไม่ได้มีใคร คะแนนเพิ่มถูกป่ะ ครั้งต่อไปที่พี่เจอไนท์พี่ก็คิดละทำยังไงไนท์ถึงจะมากด เพิ่มคะแนนให้พี่วะพี่ซื้อของไปให้ไนท์ซื้อเค้กมาอันหนึ่งเจอหน้าไนท์เฮ้ยสวัสดีไนท์เฮ้ยวันนี้ซื้อเค้กมาให้ไนท์สวัสดีพี่ไนท์รับเค้กไปเออแล้วไนท์ก็กดปุ่มเพิ่มคะแนน
ขอบคุณครับพี่
ถามว่าพี่อยากซื้อเค้กให้ไนท์เพราะว่า
เปล่า
พี่หลงเสน่ห์ไนท์ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะให้คะแนนตัวเองเพิ่มไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อ อ้าวไม่ใช่เหรอพี่ อ้าวไม่ใช่เหรอ
สำคัญตัวผิดสำคัญตัวผิด
<chuckles> มา มา heart มา soul
ใช่มันเหมือนว่า ระบบเนี้ยมันกลายเป็นว่ามัน หล่อหลอมให้คนน่ะต้องใส่หน้ากากเข้าหากันต้องทำดีแสร้งทำดีเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทน
อืม
อืม ทีเนี้ย ในซีรีส์นั้นน่ะในตอนนั้นน่ะมันเหมือนว่าในช่วงแรกๆอ่ะนางเอกมันก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำแบบนี้ ก็คือพยายามทำดีเพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยายามไม่ทำแย่เพื่อให้ตัวเองอ่ะไม่โดนลดคะแนนลงเพราะว่าทุกๆอย่างใน
อืม
จักรวาลนั้นน่ะ มีคะแนนเป็นตัวตั้งสมมุติว่าโรงแรม 5ดาวถ้าคะแนนไม่ถึง4เข้าไม่ได้
อืม
นึกออกปะร้านอาหารหรูๆคะแนนไม่ถึง 3.5 เข้าไม่ได้ หรือแบบแม้แต่งานแต่งเพื่อนอะ
อืม
งานแต่งเพื่อนเนี่ย เพื่อนกำหนดเลยว่าใครที่คะแนนไม่ถึง 4.5 ห้ามมา
ถ้ามา
อ่า
ไอ้เหี้ยเพื่อนสนิทกันชิบหายเลยแต่มาไม่ได้เพราะว่าติดคะแนน
มันเป็นประมาณนั้นใช่ เออ ใช่ สุดท้ายแล้วเพื่อนที่สนิทตั้งแต่เด็กๆอ่ะไม่ได้สนิทกันจริงๆแต่สนิทกันเพราะว่าเฮ้ยคนนี้คะแนนเยอะดูดี
ไอ้เชี่ย
เราทำความรู้จักไว้ดีกว่า
เชี่ยเศร้าว่ะพี่
อืม
ฟังแล้วแม่ง sad ว่ะเอาจริงๆแล้วแม่ง <tsk> คือผมชอบ concept ของ social scoring มากนะเพราะว่ามันดูเป็น
อืม
AI ดีอ่ะมันสำคัญมากอ่ะที่เวลาเราตัดสินเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้อง base โดยหลักฐานและ base โดยแบบว่า moral standard ที่เฮ้ยอันเนี้ยมันคือไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่มันคือสิ่งที่ทุกคนเห็นร่วมกันว่ามันเป็นความผิดและสามารถอธิบายได้ว่ามันผิดยังไง
อืม
คือถ้าสมมุติว่าเราสามารถคีย์ตรงนี้เข้าไปในรหัสข้อมูลได้แล้วทำ social scoring อ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นอะไรที่ดีอ่ะแต่คือแบบเออ มันก็จริงอ่ะแต่ถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะพี่ยอมให้สังคมอ่ะไม่ใส่หน้ากากกันเพื่อว่าบางคนไม่งั้นจะได้ทำเลวได้อย่างแบบสมสะใจตัวเองหรือแบบว่าแม้กระทั่งคนเลวก็ต้องยอมใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อไม่งั้นก็ไม่มีจุดยืนในสังคมอย่างน้อยสังคมมันก็คลีนนะพี่
อืม อืม อืม
ถึงจะไม่ใช่คลีนจริงๆแต่มันก็ยังคลีนอะ
นี่ไงมันเลยเป็นคำถามที่ตอบยาก ถูกป่ะ
มากๆมากๆ
ถ้าเป็นเราเราอยากได้แบบไหนอะ เราอยากได้สังคมที่มันมีสิทธิเสรีภาพใครจะทำอะไรก็ได้แต่มันก็หมายความว่าคนชั่วก็ทำชั่วได้ แล้วค่อยมา โดนลงโทษทีหลังหรือเราอยากจะได้สังคมที่แบบว่าระบบแม่งวางมาแล้วอะว่าแบบคนที่อยากจะทำชั่ว แม่งต้องเปลี่ยนใจเพราะว่าแม่งจะมีผลกระทบที่ตามมาหนักหน่วงมาก
อืม
นึกออกป่ะ
ถ้าเป็นผมอะผมเลือกอันที่สองมากกว่าผมโอเคกับ Social Scoring นะ
อืม
แบบว่าคือเพราะว่าส่วนตัวผมมั่นใจอยู่แล้วผมไม่ใช่คนโดนจะลบคะแนนอยู่แล้วคนที่ควรระวังคือพี่กิฟต์อะพี่ไอ้เหี้ยนั่นนะคือน่าจะติดลบ200
<laughs>
คือแบบ พักได้แค่ข้างทางอะนอนข้างทางอาหารต้องเป็นแบบกินแบบหนูท่ออย่างนั้นนะพี่
<laughs>
<chuckles> <chuckles> คือคนแบบนั้นน่ะถึงต้องระวังแต่ผมมั่นใจว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนดีอยู่แล้วอะ มันก็เหมาะสมที่คนไม่ดีแม่งจะต้องแบบมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากอะ
อ่ะ
มึงจะไปทำชั่วทำไมมึงก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากไปไอ้สารเลวอย่างงั้นน่ะ
ถ้าพี่ยกตัวอย่างว่ามันไม่ใช่แค่เราสามารถโดนลดคะแนนได้จากการเจอกันต่อหน้าต่อตา ทวิตเตอร์ก็ account บาง account ลดคะแนนเราได้ด้วย สมมุติแบบอยู่ๆมีคนมาใส่ร้ายเรา ไม่ใช่เรื่องจริงด้วยซ้ำ
แม่งก็ไม่แฟร์นะ
ไวรัลทุกคนแม่งลดคะแนนเราปุ๊บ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 
เอาจริง
เราแดกได้แค่หนูท่อ
ๆผม เชี่ยผมต้องไปกินเดี๋ยวท่อพี่กิฟพี่ขอแบ่งครึ่งตัวพี่ เชี่ยเอ้ยแบบนี้ไม่โอเคว่ะแบบนี้ไม่โอเคว่ะไม่แต่อันเนี้ยมันเป็น category ของ Black Mirror ที่แบบว่าฟังแล้วมันดูแบบเชี่ยมัน
มันอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยไอเดียนี้มันแย่ไปหน่อยแต่ว่า
เออ ใช่ มันแย่ไปหน่อยที่คนสามารถตัดสินกันได้เพราะมันจะสุดท้ายอะมันก็ยัง
อืม
run โดยมนุษย์อยู่ดีอะพี่
ใช่
มนุษย์ที่มีอารมณ์อิจฉาริษยาโกรธโลภละโมบ
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของแบบจีนน่ะผมชอบมากเลยนะ
อ่าที่เป็นเบต้าอยู่ตอนนี้
ผมชอบมากเลยนะเออที่ตอนนี้เป็น Beta Test อยู่ของ Social Scoring ของจีนที่แบบว่าเขาเริ่มทำตอนปี19นะครับแล้วคือ
อืม
ระบบอะมันถูก run โดยรัฐพี่
อ่า
ระบบมันถูก run โดยรัฐผ่านทางกล้องวงจรปิด
อ่า
feel ประมาณนั้นเหมือนเป็น Citizen ID อะที่แบบว่าทุกๆคนแม่งก็แบบโดนสแกนได้แล้วพอโดนสแกนเสร็จปุ๊บเมื่อเราทำดีอะแต้มมันจะเข้าโดยอัตโนมัติผ่านระบบ
อืม
AI
อืม
ใช้ไม่ได้ทุกรัฐก็คือจะมีรัฐในจีนอยู่แค่ประมาณ17รัฐ
ที่เพิ่งเริ่มใช้
ที่ทำ ที่ใช้ได้ในตอนนี้ส่วนรัฐอื่นยังไม่ได้เริ่มทำ
พอเรียกว่า
ก็
Facility มันเอื้ออำนวยแล้วคือเรียกว่ามีกล้องครอบคลุมในรัฐแล้ว
อา ใช่พี่ ถูกต้องถูกต้องซึ่งคนในรัฐก็ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนด้วยก็จะเป็นคนที่
อืม
register เหมือนกับว่าเพราะมันยังอยู่ใน Beta Test ไง
อ๋อ
ก็ยังเป็นระบบ register อยู่
อืม
ความเขาเรียกว่า ข้อด้อยของมันน่ะที่ฟังก็คือมันจะมีแค่เรื่องของกฎที่ไม่เท่ากันในแต่ละที่คือเขาไม่ได้ใช้กฎเดียวกันอะพี่คือบางอย่างที่ถูกที่เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกในอีกที่หนึ่งก็ได้
อ๋อ อ๋ออืม อืม
เพราะว่าเขาก็จีนอะพี่ก็ยังมี culture difference อยู่ค่อนข้างเยอะนะเขาก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นปัจจัยด้วย
อืม มันเป็นประเทศที่ใหญ่มากใช่ไหม
ใช่
อืม
กฎบางอย่างอย่างเช่น กฎอันนี้เลยผมจำได้ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ของคุณก็จะโดนลบคะแนน
อืม อืม
คือการเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงดูเราเลยอะ
อ่า
มันแฟร์ตรงไหนอะที่เราต้องไปเลี้ยงดูเขาอะเป็นเพราะว่าเขาแค่ให้กำเนิดเรามาแต่เราไม่ได้อยากเกิดมาด้วยซ้ำแล้วพอเราเกิดมาไอ้เหี้ยมึงไม่เคยเลี้ยงกูแต่กูต้องมาเลี้ยงมึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนลด
อ่า อืม
Social Score
อ่า
มันก็ยังมีบางส่วนอยู่ที่มันแบบ
แล้วถ้าสมมุติว่าเงินเราเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่พอด้วย
อะฮะ
ก็โดนลดอีก หรือว่าเขาจะมีข้อยกเว้นอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกเนาะใช่ไหม
ก็ต้องไปดูกันอีกอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกคือตรงเนี้ยช่องโหว่มันยังมีอยู่เยอะแต่ผมชอบการที่แบบว่าเป็น
อ่า
AI Standard ซึ่งก็
อืม
ข้อเสียก็คงเป็นอย่างที่พี่พูดมั้ง เรื่องของการโดน hack
อ่าใช่ แล้วก็
เพราะเป็นระบบเอไอ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือพอมันต้องใช้กล้องนู่นนี่นั่นเนี่ย มันจะเป็นคำถามระหว่าง
ครับ
privacy กับ security และ
อ
ความเป็นส่วนตัวกับความปลอดภัยซึ่ง
ืม เราจะเลือกอะไร
อันเนี้ย
เชี่ยเออ
ถ้าเราจำกันได้อะมันเป็นคำถามที่ถามนางงามด้วยตอนที่มีนางงามจักรวาลแข่งกันอ่ะ Miss Universe ใช่ปะ
อะฮะ พี่ดูด้วยเหรอ Miss Universe?
พี่จำไม่ได้ว่ามันคือ Miss Universe หรือ Miss อะไรแต่พี่จำได้ว่าเป็นคำถามที่ถามนางงามว่าแบบเฮ้ยคุณคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันระหว่างความปลอดภัยหรือความเป็นส่วนตัวให้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่า
กับ อาๆ แล้วเขาเลือกอะไรพี่?
พี่จำไม่ได้แล้วแต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าเราต้องการความปลอดภัยอ่ะ เราต้องถูกแลกมาโดยเราต้องเสียสละความเป็นส่วนตัวไปใช่ปะเพราะว่า รัฐบาลจะรู้ได้ยังไงว่าเราปลอดภัยหรือเปล่าในบ้านของเรามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ติดกล้อง
ใช่ถ้าเขาไม่ติดกล้อง
ซึ่งถ้าเขาติดกล้องเขาก็ต้องเห็นเรา
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วงี้เวลาเราเกิดเรื่องมีภัยมาถึงตัวมันก็ไม่มีใครรู้เพราะว่ามันคือความเป็นส่วนตัว
เชี่ย
อันนี้มันเกิดคำถามนี้ขึ้นมา เออซึ่งนั่นเป็นไม่ใช่มิสยูนิเวิร์สใช่ไหม จำไม่ได้จำไม่ได้
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นคำถามที่น่าคิดนะแล้วนายคิดว่าเป็นนายนายจะเลือกอะไรถ้าให้เลือกได้แค่อย่างเดียวคือถ้าสมมุติว่าต้องการความปลอดภัยจะต้องเสียความเป็นส่วนตัวไปนะคือเรียกได้ว่า เวลาเข้าไปขี้รัฐก็รู้เลยว่าวันนี้ขี้สีอะไร อะไรอย่างเงี้ย
เชี่ย อันนั้นเดือดไปว่ะพี่
หรือว่า
อันนั้นเดือดไปว่ะ
เราต้องการความเป็นส่วนตัวคือแบบกูไม่สนนะกูจะล้มในห้องน้ำหัวฟาดพื้นตายมันก็เรื่องของกูแต่กูไม่ต้องการให้ใครมายุ่งอ่ะ
ไม่อะ แม่งคือแต่แบบ เชี่ยมัน extreme ไปว่ะพี่ อันนี้เหมือนกับสุดซ้ายสุดขวาอะ ถ้าสมมุติว่าเป็นครึ่ง
อืม
ๆ อย่างเช่นว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าแบบว่าติดกล้องทั้งบ้าน แต่คือไม่ติดแค่ห้องนอนกับห้องน้ำ
อ๋อ
มันก็โอเคสำหรับผมนะ คือนึกออกเปล่า
อืม
คือผมชอบควงพลิ้วอะพี่ พี่รู้จักคำว่าควงพลิ้วเปล่า?
อ่า อ่าคือมี spinner ในห้องนอนเหรอ
ผม ใช่ๆ
นั่งมี spinner อยู่
<chuckles> ผมชอบแบบ ผมชอบลุกขึ้นมาควงกุเจี๊ยว อย่างเงี้ยแบบ
เออยืนอยู่คนเดียวแล้วก็แบบ look at that boy look at that
เอ อ <laughs>
แล้วก็ I'm gonna fly I'm gonna helicopter my ding dong up in the air อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
ปุ๊บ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 
คือแต่ก่อนตอนอยู่ในห้องนอนอะ ผมชอบ พี่เคยเห็นนักมวยปล้ำเปล่า ที่เขากอดอกอย่างเงี้ยทำท่าสะพานโค้งอะพี่
เออ เออเออเออ
ผมเคยฝึกด้วย แม่งแบบปวดหลังมากอะ แต่ผมเคยฝึกจนทำได้ ก็คือเอาหัวดันอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเท้ายืดออกมา
เออ
แล้วผมก็หมุนเจี๊ยวอะ แบบนึกออกเปล่าพี่
คอมโบท่าสะพานโค้งแล้วเป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ
ผม ใช่พี่ เป็นคอมโบท่าสะพานโค้ง แล้วก็ควงกุเจี๊ยวเป็นแบบ Helicopter Meet Spinner อะ ถ้าสมมุติว่ารัฐแม่งต้องมาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่โอเคว่ะ ผมว่าไม่โอเคว่ะ
แบบคะแนนมันลดลงแบบตรึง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 
<laughs>
ก่อนหน้านี้กินเบอร์เกอร์ได้เดี๋ยวนี้ต้องกินหนูทอด
คือถ้าเกิดว่า <laughs> <chuckles> คือถ้าสมมุติว่ายังพอมีแบบ privacy อยู่บ้างอะแต่ว่า
เออ
security มากกว่า
เออ
คือผมเอนไปทาง ถ้าให้เลือกผมเอนไป security มากกว่า
อืม เออ
คือผมชอบ conduct point อะ
เออก็คือมันน่าสนใจคือเราคิดว่า ไป extreme ด้านใดด้านหนึ่งเลยมันก็ไม่ดีแต่ถ้าเราสามารถเอาสองอันเนี้ยมารวมๆกันได้อย่างลงตัวคืออ่ะเวลาเราไปข้างนอกเราไม่ได้ต้องใช้
อืม
privacy นี่เราไม่ได้ต้องใช้ความเป็นส่วนตัวนี่เราก็ให้
อืม อืม
security หรือว่าให้มีกล้องวงจรปิดให้มีความปลอดภัยไปสิถูกไหมแต่ถ้าเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เฮ้ยตรงเนี้ยเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะ
อืม
เราไม่ได้ให้ค่าความปลอดภัยมากขนาดนั้นเราก็เซตของเราได้อะไรประมาณนี้เออมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม อา
อืม อืม
อืม